ต้นไม้ใหญ่ล้มขวางทาง ทางเดินในป่านะคะ ทุกคนดูสิ วันนี้พวกเรามาเข้าป่าสำรวจต้นไม้ สำรวจต้นไม้ป่าไม้หลังจากที่พายุเข้าเมื่อวานซืนค่ะดูนะ ต้นใหญ่แค่ไหนยังล้มได้เลยค่ะทุกคน ยิ่งทางขึ้นมานี่นะ ใกล้ๆหมู่บ้านพวกเราล้มเยอะมากเลย ดูนะ ถอนรากขึ้นมาเลยอะจริงๆแล้วทางเดินมันอยู่ตรงนี้ ถอนรากถอนโคนเลยดูสิโอ้ต้นไม้ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะมันยังถอนได้เลย โอ้ทุกคนดู นี่ ถอนโคนขึ้นมาเลยค่ะ กว่าจะลื่น ดินพื้นดินมันเปียกอยู่นะ นี่ ถอนมาเลย นี่รากมันอยู่นี่ค่ะทุกคนโอ้ล้มขวางทางเลยนะ นี่รากอยู่นี่ แล้วก็ล้มไปโน่นเลยค่ะ ไปแล้วสามีดิฉัน โอ้ ดูสิ ล้ม ยาวไปโน่นเลยนะ ต้นข้างบนโน่นก็ล้มมา ล้มลงมาทับกันตรงนี้พอดี ไป ไปดูอีกว่ามันจะล้มเยอะไหมคะทุกคนป่ามันชุ่มดีเหมือนเห็ดมันจะขึ้นมาอีกได้อยู่เลยนะโอ้โอ้ยตรงนี้ก็ล้ม นี่ นี่ก็ล้มขวางทางค่ะนี่โอ้นี่ ล้มขวางทางเดินเลยอ๋อ กิ่งหักลงมานะล้มขวางทางเดินอีกแล้วอุ้ยต้นไม้ล้มขวางทางเดิน ต้นไม้มันล้มขวางทางเดินค่ะทุกคน โอ้ ดู เราก็ต้องมุดเข้าไปในนี้นะคะ โอ้โห กี่ต้นเนี่ย เดี๋ยวนะ อุ๊บ โอ้ย
Ja, vai, se no torniamo in giù.
ฮะ
Torniamo giù.
หูย มันไอ้นี่มากเลยดู ทุกคนดู Anche sopra. ดูนะ เราจะเดินไปยังไง ล้มสามสี่ต้นเลยตรงนี้ ขวางอยู่ตรงนี้ โน่นข้างบนด้วยค่ะ ล้มตรงโน้นข้างบนก็มี แล้วเราจะลงยังไงล่ะเนี่ย ค่อยๆไปนะ เพราะว่ามัน กิ่งไม้เต็มเลย ข้างหน้าก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยที่มันล้มเนาะ โหยต้นไม่ใช่เล็กๆเลยนะเนี่ย ดู ถอนรากถอนโคนเลย ฮะ เนี่ย โอ้ ดูตรงนี้ดูรากใหญ่มากเลย แต่ว่าก็ยัง ขุดขึ้นมาได้ ปาปี้มีเฟรนเฟรนดี้เมจักกะ โอ เค นี่ ดูรากมันค่ะทุกคน รากนะคะ ทั้งรากเลย เห็ดอะไรเนี่ย ให้เจอเห็ดเล็ก แล้วมันก็มาขวางทางเลยนะทุกคนดู ทางที่พวกเรามุดมาค่ะนะ อันนี้ก็เป็นลำต้นของต้นสนนะที่มันล้ม ยาวไปถึงโน้นเลยนะ ข้างบนนู้นก็ยังมีอีกค่ะที่ล้มนะ นี่นี่ดูข้างบนนี่ค่ะทุกคนดูสิ นี่นะ อันนี้สองต้นเลยด้วยกันล้ม ยาวไปโน่นเลย โอ้โห ไม่ธรรมดา นึกว่ามัน ตรงโน้นหักเลยตรงโน้นค่ะ ต้นนั้นหักลงเลยนะ ข้างในโน้นก็มีอีก ไปแล้วสามีค่อยไปแล้ว ไปดีกว่าค่ะ อากาศข้างบนเย็นสบายมากเลยค่ะตอนนี้ มารินก็มาถึงบริเวณที่สามีมาทำ นั่งร้านไว้สำหรับ ส่องกวางนะคะทุกคน นี่แต่ว่าตอนนี้แก เอาผ้ายางออกแล้วค่ะ เข้าไปเก็บที่บ้านแล้วเนาะ มันก็เลยจะเหลือแต่โครงสร้างแบบนี้ค่ะ เหลือแต่ไม้นะ บริเวณที่เงียบมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีคน ไม่ใช่ไม่ค่อยหรอก ไม่มีคนมานะ นี่ ตอนนี้แกเดินไปทางโน้นค่ะ ไปดูว่า มันมีต้นไม้หักโค่นไหม ทางฝั่งโน้น เดินไปคนเดียวนะ แล้วแกก็จะ ดูกวางบริเวณนี้ แกก็จะซ่อนอ่า วิดีโอคาเมราก็คืออะไรนะ กล้องไว้วิดีโอนะคะ ไว้ข้างบนนู้นในป่านู้นนะ ไว้สำหรับดูกวาง เรามาสำรวจหน่อย อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรที่สำหรับเก็บอาหารเหรอ พวกเรา ไม่ได้ขึ้นมาเลยค่ะ สองคนแม่ลูก เพราะว่า แกไม่ให้มาด้วยนะ แกจะมาของแกคนเดียว พวกเราเคยขึ้นมาตั้งหลายปีแล้วแหละ มารอบหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย วันนี้แม่ลินก็เลยขอขึ้นมาด้วยนะ เลยได้มา ถ่ายวิดีโอมาดู มาสำรวจเออ ต้นไม้ด้วยแหละว่ามันล้มมันโค่นไปกี่ มากน้อยแค่ไหนเนาะ หลังจากที่พายุมันเข้า ลมพัดแรงมากเมื่อวันซืนค่ะ แต่บริเวณนี้นะโชคดีหน่อยนะที่พายุ ที่ต้นไม้ไม่ล้ม แต่ว่าระหว่างทางขึ้นมานะก็จะมี ล้มเต็มเลยข้างล่างนู้นค่ะทุกคนเราปีน ขึ้นมาบนนี้นะลงไปข้างล่างนู้นเดี๋ยวขากลับเราก็ต้องลงไปตรงนี้ค่ะ บริเวณตรงนี้ก็เต็มไปด้วยต้นสนนะคะทุกคน สนสูงๆทั้งนั้นเลยนะโน่น ขึ้นไปโน่นเลย ดูท้องฟ้าวันนี้ค่ะสดใสมากเลยนะ รอแกกลับมาก่อนแกขึ้นไปดู สำรวจข้างใน ไหนอะ เห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ตรงนั้นเหมือนมีนกเลยค่ะทุกคนเกาะจับอยู่บนก้อนหินนี่ ตรงนี้ นี่ลองซูมดูสิ ใช่นกไหม อ่านกจริงด้วยดู โอ้ ลองเดินไปดูใกล้ๆสิ ก็จะไปไหม ไปดูไปดูกันไปดูนกกัน ใช่นกไหมหรือว่ากิ่งไม้ หรือว่าอะไร ทำไมมันไม่ดิ้นกระดุกกระดิกเลยอะ ไม่ใช่นก เป็นกิ่งไม้เหมือน นกเลยหรือว่าอะไร อะไรอ่ะ ถ้าเป็นนกทำไมมันไม่ดิ้นเลย เป็นกิ่งไม้ <laughs> ไปดูใกล้ๆก่อน โอ้ยเหมือนนกเลย ที่ไหนได้ เป็นกิ่งไม้พาดขึ้นมา ดูไกลๆมันเป็นรูปร่างนกเลยนะ มันคือกิ่งไม้นั่นเอง โอ้ ไอเราก็ นึกว่าเป็นนก มองมาจากตรงโน้นเป็นรูปนกเลย หัวนกอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นช่วง ช่วงหลัง แอนแอน ตรงนี้เป็นปาก <laughs> ตรงนี้เป็น เป็นอะไรล่ะ เป็นแหลมๆมัน ช่วงปากมันค่ะ แต่ที่ไหนได้เป็นขอนไม้ แหมหลอกเรา เนี่ยเวลาเข้าป่าเนาะ มันต้องดูให้ดีๆ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะตกใจนะตัวเราเอง เห็ดคอนสนมีไหม อุ้ย เจอเห็ด เจอเห็ดเมา ตรงนี้ เจอเห็ดเมา นี่ ที่นี่ไม่มีเห็ดดำเหรอ เห็ดมันปูดำไม่มีเลยเหรอ โดนขอนไม้หลอกนึกว่าเป็นนก ขอนไม้อันนี้เราเห็นว่าเป็นนกใช่เลย ไปดีกว่าสามีกลับมาแล้ว ป่ามันจะมีเห็ด แต่ไม่มีเห็ดเลย หญ้ามันก็รกอยู่นะ Papi, ho visto quel rametto, pensavo un, un uccello, no? Sono andata a vedere vicino. Solo un rametto. Quello lì.
Eh.
Pensavo uccello. <laughs> ทางเดิน
Sopra, sopra, allora.
ทางเดินที่ต้องใช้ความระมัดระวัง
Magari sotto perché sembra un po' ripido.
โอ้ รากไม้ ลื่น โอ้ cosa questo? อะไร โอ้ โอ้ย อุ้ย อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย โอ้ย กิ่งไม้เต็มไปหมดเลย อึ๊บ ตรงนี้แหละมันเดินยากนะ เพราะมัน ล้มทับทางเดินพอดีเลย โอ้ย โอ้ย อึ๊บ อ่ะ ทางลง อันแสนชัน
สำหรับการเดินป่าหลังฝนตกในวันนี้นะคะ ก็เป็นการสำรวจป่าที่ค่อนข้างทุลักทุเลเอาการเลยทีเดียวค่ะ มากๆเลยแหละ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยต้นไม้ที่ล้มพาดบนขวางทางเดินเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน
คาชลาเลยทีนะ
แต่พวกเราสองคนก็สามารถทำได้ เอ่อ สำหรับการเดินสำรวจวันแรก วันนี้วันแรกอะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรินอาจจะเข้าไปสำรวจเดินป่าอีกคนเดียว แต่ว่าจะไปสำรวจในบริเวณไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ ไม่ ไม่เหมือนกับวันนี้ค่ะ ที่พวกเราเดินขึ้นไปบนภูเขาสูงเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรินจะไปแถวๆบริเวณบ้านนี่ค่ะ แล้วก็ อ่า จะเอาบรรยากาศภายในป่ามาให้ดูนะคะ มาดูกันอีกนะว่าในป่าหลังจากที่พายุเข้าเมื่อวานซืนเนี่ย มันจะมีต้นไม้ล้มระเนระนาดกันเยอะแค่ไหน แล้วก็มาดูด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชมเนาะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้านุ่นข้างในนุ่นล้มเต็มเลย สามสี่ต้นนะข้างในนั่น โหถอนรากถอนโคนเลยเนาะ ตรงนี้ก็มีนะนี่ ตรงนี้ก็ล้มเหมือนกันเนี่ย เห็นแต่รากล้มไปข้างล่างนู่นเลย บนยอดเขาโน้นหิมะตกแล้วนะคะทุกคนดูสิ บนสูงๆนู่นนะหิมะมันตกแล้ว แต่ว่าลงมาข้างล่างนี่ก็ยังไม่ตกค่ะ แต่ว่าตรงยอดยอดนั่นนะ มันไม่ได้ค่อยหนาวเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันลมแรงๆเฉยๆ มันก็ทำให้หิมะตกได้ค่ะ ดูนะ ไป เนี่ย